โมโนฟิล์มค่ะพร้อมส่งปรสิต 2 เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ 11 สิงหาคมนี้ค่ะ ใกล้ได้ฤกษ์เข้าฉายในไทยเข้ามาทุกทีค่ะสำหรับภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องปรสิต 2 หนังแนวไซไฟ-สยองขวัญภาคต่อของปรสิตเพื่อนรักเขมือบโลก ที่ดัดแปลงจากหนังสือการ์ตูนชื่อดังของฮิโตชิ อิวากิค่ะโดยหลังจากภาคแรกได้กล่าวถึงจุดเริ่มต้นและการสร้างความสัมพันธ์ของปรสิตกับมนุษย์แล้ว ภาค 2 นี้ค่ะจะเล่าเรื่องราวบทสรุปสุดท้ายของปรสิตเดรัจฉาน ซึ่งเราจะได้เห็นพัฒนาการการแสดงของนักแสดงนำอย่างโชตะโซเมตานิที่รับบทเป็นชินอิจิ โดยเปิดภาคมาด้วยความโกรธไม่สามารถให้อภัยปรสิตที่ฆ่าแม่ของเขาได้ ชินอิจิและมิกกี้กลายเป็นตัวอันตรายต่อปรสิตตัวอื่นๆ พวกมันจึงรวมตัวเป็นองค์กรเพื่อฆ่าชินอิจิและยึดครองโลกใบนี้ค่ะนำโดยโกโตะปรสิตที่รวดเร็วและแข็งแกร่งที่สุด แล้วใครจะเป็นผู้ชนะ และใครที่จะได้อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป ติดตามชมได้ในปรสิต 2 11 สิงหาคมนี้ ตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์ค่ะ
そしてそれを奪われた時の怒りと憎しみが彼らを狂気へと導く。
終わりだ。
Mono 29, Motion Nonstop Channel.